รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะฮะวินเทจนะครับตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Hitachi นะครับโมเดล ที อาร์ เค ห้าสามหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้ต่อจากโทรศัพท์เพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้อัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับมีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะครับ สายไฟตรงรุ่นเสียบเข้าได้เลยนะครับสภาพดีนะครับตัวนี้นะฮะ ช่องใส่ถ่านล้างถ่านสะอาดไม่ได้ลองให้นะครับมันใช้ถ่านเยอะนะครับเป็นถ่านเบอร์ดีหกก้อนนะครับ เนี่ยผมต่อ line in ก็คือต่อโทรศัพท์เข้าผ่านช่องไมค์นี้นะครับ หูฟังเสียบออกปกตินะฮะตัวนี้นะครับ Made in Japan นะครับตัวนี้นะครับ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบนะครับ บ้านเรานะฮะ เอ เอ็ม ห้าสามศูนย์ถึงหนึ่งหกศูนย์ห้านะครับตามนี้เลยนะฮะ สภาพเครื่องสวยนะฮะแจ้งตำหนิจุดหนึ่งครับนะฮะ แจ้งตำหนิปุ่มพอดนะครับ ปุ่มพอดมันไม่มีเหมือนบ้านเขาไม่มีเหมือนบ้านเมืองเขาเลยนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นฮะใช้งานได้ปกตินะครับ แค่ปุ่มข้างบนนี้มันไม่มีนะครับแต่กดขึ้นลงได้ปกตินะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะสภาพสวยนะครับ ไปทดสอบระบบวิทยุก่อนเลยนะฮะอันนี้เป็นฟังก์ชันจะอยู่ฝั่งนี้นะซ้ายสุดเป็นเทปนะ ตรงกลางวิทยุนะครับ เดี๋ยวจะลอง เอ เอ็ม ก่อนนะครับ
รวมทั้งนะคะเกิดน้ำเค็มรุกตัว
อันนี้เอเอ็มนะครับ เอ เอ็ม รับได้ปกติทุกคลื่นเลยนะครับ แต่ เอ เอ็ม นี่ได้ จาก แปดสิบเจ็ดจุดห้า จนถึง เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็นคลื่นสั้นบ้านเรานะ
และวิธีพิจารณาคดีแรงงานฉบับที่พศ
อันนี้ แปดสิบเจ็ดจุดห้า
ซึ่งผ่านการ
อันนี้น่าจะ แปดสิบแปด อันนี้ แปดสิบแปดจุดห้า ถึง เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์สุดสุดจริงๆคือ เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ บ้านเราจะได้ประมาณนี้นะอ่าในส่วนของกรุงเทพปริมณฑลนะครับ
ด้วย กดปุ่มไม่เห็นด้วย
ต่างจังหวัดนี้ไม่รู้เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะไมโครโฟนในตัวนะครับ
สมาชิกท่านใดประสงค์งดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียง
นะฮะ เดี๋ยวทดสอบอัดนะอัดจากวิทยุลงเทปนะกด
ขอเชิญ ท่านสมาชิกในห้องประชุมกดปุ่ม
play บน record นะครับ
ลงมติได้เลยครับ
เนี่ยปุ่ม ไอ ซีแบตติดปกตินะครับ
ส่วนข้างบนขอให้ลงคะแนนด้วยบัตรนะครับ
เลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ ตอนนี้กำลังอัด record อยู่นะฮะ
ท่านประธานครับ
ครับเชิญเลยครับ
ผมสมศักดิ์
อ่าต่อไปมาฟังที่อัดจากอันนี้นะฮะที่อัดจากวิทยุเลื่อนมาซ้ายสุดนะครับอันนี้ปุ่มโทนใช้งานได้ปกติเหมือนกัน
โชติรัตนสิริหมายเลข สอง
กดซ้ายกดขวาเต็มระบบนะครับ นี่กดซ้ายนะฮะ อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะ
ท่านประธานครับ
เสียงชัดเจนนะฮะ
ครับเชิญเลยครับ ผม
อ่าต่อไปผมจะอัดจาก Line In ไมค์นะฮะ ผมใช้ช่องไมค์แทน Line In ได้เลยนะครับต่อเข้าช่องคำว่าไมค์นะฮะ เครื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษใช้งานง่ายนะครับ ต่อเข้าช่องไมค์เปิดในโหมดเทปนี่นะฮะแล้วกด Play บน Record แล้วก็มาเปิดจากอุปกรณ์ภายนอกนะ เนี่ยฮะลูกค้าก็ต่อจากโทรศัพท์เข้าได้นะครับเป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะนะครับ นี่ผมเปิดจากเครื่องนี้นะ เสียงมันจะเบานิดนึงนะ เพราะว่าวิทยุตัวเล็กนี่มันเสียงมันออกเบานะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังดูเดี๋ยวผมจะถอด line in แล้วนะฮะ เป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ ต่อเข้าผ่านช่องไมค์ได้ครับมาอัดลงเทปนะครับ นี่ฮะอันนี้ที่อัดได้จากเครื่องนี้มันมันไม่มีคลื่นนะครับ นะฮะเสียงนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ สายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยฮะเลขเคาน์เตอร์เดินนะครับกอหน้ากอหลังปกติเลยกอซ้ายนะครับ กอขวา ได้หมดเลยนะครับ
だけで
ผมโทนปรับได้นะครับ
誰も見えな
โทนปรับได้
い秋の砂山。
เสียงใสเสียงดีฮะไม่หย่อนไม่ยานนะเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อย
軽い
มีเบสหน่อยๆด้วยนะนะครับในเคาน์เตอร์เดินปกตินะ
心の触れ合いもすごくない。
กอให้ดูนะอีกรอบหนึ่งกอซ้ายนะครับ กอขวานะครับ
今は遠くなる秋の砂山。波の向こうに虹が燃えていた。それは短い夏。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ